無限大の地図広げ、果てしないあの場所へ踏み出せ勇気の一歩。 Dreaming 無限大の地図広げ、誓い集めた戦い続けてゆく。自分自身貫け、掴み取る Dreaming。
ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่เกม One Piece Bounty Rush นะครับผมก็วันนี้นะฮะกลับมาอยู่กับตัวละครที่ชื่อว่าโลโลโนอาโซโลนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับเป็นตัวละครสายหมัดสีแดงนะครับเป็นร่างจากภาคของ Dressrosa นั่นเองนะครับผม ก็ เห็นมีเพื่อนๆขอมากันหลายคนนะครับว่าให้ผมเนี่ยเล่นเจ้าตัวนี้ให้ดูหน่อยนะครับก็วันนี้ก็มาจัดให้แล้วกันครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะ ใส่เซตเหรียญสองเหรียญอ่าสองเซตนะครับเซตเหรียญสองเซตนะ ก็เซตแรกที่ผมใส่จะเป็นเซตเหรียญของลูฟี่เดสโรซ่านะครับ โอเคก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าเซตเหรียญนี้จะโหดขนาดไหนนะครับผมใส่เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น Attack นะฮะเน้นแบบโจมตีแรงๆนะครับ skill สองไปก่อนไม่โดนนะฮะ โดนเพื่อนตี ขัด skill เรา โอเค ไม่เป็นไรครับเราดู ท่าทีก่อน เพื่อนตายหมดนะฮะ ต้องมีคนมาบุกแน่นอนครับ skill หนึ่งไปเลย โอเคเปิดโหมดฮาคิ perfect ได้ โอเคหนึ่งสองสาม อ่ะรูปแบบการโจมตีนะครับผมจะโจมตี อ่าหนึ่งครั้งสองทีนะฮะหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามนะฮะ งงปะ หนึ่งหนึ่งสองสามนะฮะ ทำไมผมถึงกด skill หนึ่งสองครั้งนะครับเพราะว่าครั้งแรกเนี่ยเป็นการจูนจูนเป้านะฮะให้เป้าเนี่ยมันตรงกับศัตรูนะฮะ แล้วค่อยหนึ่งสองสามนะครับ skill อ่าไม่ใช่ skill โจมตีครั้งครั้งที่สามเนี่ยมันจะ เป็นระยะไกลนะครับผม ซึ่งเป็นอะไรที่ผมชอบนะฮะมากครับแล้วก็แบบมัน โจมตีค่อนข้างที่จะแรงมากครับในโหมดของฮาคิ นะครับเห็นไหมดู ซัดยาวๆครับซัดยาวๆเลยจังหวะนี้ skill หนึ่งไป โอเค อืมเสียเปรียบมากครับทีมไม่เหมาะ <laughs> คือตอนนี้ผมมีผมแบกอยู่คนเดียวเลยอ่ะคือแบบเพื่อนไม่ไม่กันธงกันเลยนะครับ ไม่อ่ะเก็บหนวดดำได้แบบชิลๆเลยนะครับแล้วการโจมตีแบบธรรมดาเนี่ยทำให้เราได้ เอช พี เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ก็คือโจมตีได้เลื่อนนั่นแหละ เรียกง่ายๆนะ ซันจิรอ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  นี่เสร็จเราครับ โรเจอร์โรเจอร์โรเจอร์ ไม่ทัน โอ้ยโรเจอร์นี่คือแบบ แรงนะ ถ้าเป็นโรเจอร์แบบไม่มี stack ถ้าไม่มี stack นะ คือแบบ พอได้นะครับ ฟัดกันแบบหนึ่งหนึ่งได้ แต่ถ้ามี stack แล้วแล้วผ่านไปสัก หลายหลายช่วงอะหลายเวลา <laughs> คืออันนี้ไม่ไหวแล้วเพราะเพราะ stack มันโหดนะ stack โรเจอร์เนี่ยมันตีโคตรแรงเลย โอเค โดนแชงแชงเลือดหมดหลอดเลยอะโหโรเจอร์ฆ่าไปเจ็ดตัวแล้ว นะครับ สามสิบวิ ผมว่าน่าจะแพ้นะ ตานี้ ไม่น่าจะพลิกเกมทันแล้วแหละ ดูดิ เพื่อนตายกันหมดเลย มีผมแบบ ยืนตียืนแบกทีมอยู่คนเดียว ไม่ไหวจริงๆครับ กับโรเจอร์ <laughs> ยิปแมนด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่ยิปแมน ยิปมันอะ ชื่อแม่ง อย่างปั่น โอเค เปิดมาก็คือแพ้เลยนะ คลิป อ่า แมตช์แรกก็คือ ราบคาบครับ สี่ต่อหนึ่ง ผมฆ่าไปกี่ตัว ฆ่าไปหกตัวเนี่ย โอเคครับ แมตช์ที่สองนะครับ เป็นด่านของ Water เซเว่น นะฮะ ก็แก้มือแล้วกันครับ กับแมตช์ด่านเมื่อกี้นะ เมื่อกี้แพ้ไป แมตช์นี้นะฮะ อ่า เราควรที่จะระวังเจ้าตัว ไอ้นี่มากกว่านะครับ คิดนะฮะ ไอ้คิดโล่สีแดงเนี่ย รู้สึกว่ามาแรงมากครับช่วงนี้ คือมันอึดนะครับ อึดมากนะฮะ แต่ว่า ไม่ขนามือเราหรอกนะครับ เซตเหรียญก็เป็นเซตเหรียญของลูฟี่เดโรซ่านะครับ ถ้าใครดูไม่ทันก็ย้อนกลับไปดู หน้าแนะนำตัวละครได้นะครับ หรือว่า อ่า ถ้า ถ้าไม่อยากดู อ่า ถ้าไม่อยากกอกลับก็ดูแบบท้ายคลิปได้นะครับ เพราะว่าท้ายคลิปเนี่ยผมจะใส่ เป็น พรีวิว เป็นเซตเหรียญให้นะฮะ ทั้งสองเซตเลยที่ผมเล่นนะครับ ใน ในคลิปนี้นะ โอเคขึ้นเรือครับ จะไปบุกธงบ้านเลยนะฮะ ผมห้าวจัด เล่นโซโลเนี่ยต้องห้าวครับ ผมบอกเลยต้องตีหนักๆนะฮะ ต้องลุกหนัก นะครับ เพราะว่ามันเป็นสายที่โจมตีแรงนะครับ แรงมาก มีฮักคริด้วย เป็นอะไรที่โคตรเท่เลย โอเค โอ้โห โดนเคาน์เตอร์ไปก่อน แต่ว่าดีนะ โชคดีที่เป็นคีเอมอน เพราะว่ามันโจมตีไม่ค่อยแรงไง ถ้าเป็นตัวหมัดเนี่ย ผมว่าผมนอนแล้วแหละ อันนี้ก็โอเค พลาดแล้วแหละที่ไม่ฆ่า เห็นไหม เราเอาคืนได้นะครับ <laughs> ต้องรีบฆ่าครับตัวนี้ ถ้าปล่อยไว้คือแบบ โดนเอาคืนนะ บอกไว้ก่อน โซโลเนี่ย เก่งนะ ใน patch นี้เล่นได้อยู่นะครับ โซโล เป็นตัวที่เก่งมากครับ แล้วก็เล่นเล่นมันด้วยนะครับ skill สองไป โอเค ดึงธงก่อน โดนเป็นหมื่นนะฮะ เจ็บอยู่นะครับ คาตาคุริเจ็บอยู่นะ เพราะเมื่อกี้นอกธงด้วยนะ เมื่อกี้โดนตีนอกธงด้วย เจ็บอยู่เหมือนกันนะ ไหนๆ เก็บอาการหน่อย โอเค มีเพื่อนมาดึงธงให้ ตีไม่แรงเลยฮะ คาตา เน้นถ่วงเวลาครับ คาตาคุริ แต่ผมก็จะจะรีบฆ่าละ ต้องรีบฆ่าละ รอ skill ก่อน โอเค นอนครับ ไม่ใช่อะ <laughs> ไม่ใช่คาตานอน <laughs> ตัวอะไรวะ ผมผมจำชื่อไม่ได้ละ ช่างมันเถอะ <laughs> โอเค ต้องเอาให้ได้ครับตัวนี้ ไม่ให้ใครครับ ผมจะเอา ตีโจมโจมตีธรรมดาไม่ได้ก็ skill สองไปเลยแล้วกัน ง่ายดีครับ ตายไวดี อะไรอะอะไรของ Snake Man อะคือคุณไม่เห็นผมแล้วว่าผมยืนเฝ้าธงอยู่ อยู่ๆเดินขึ้น <laughs> เดินขึ้นมาดึงธงเฉยเลย แบบนั้นก็นอนไปสิครับ <laughs> เอาดิ อ่า ไม่ได้แดกครับ ผมบอกเลยว่าไม่ได้แดก แชงในยุคนี้เนี่ย คือเล่นยากครับ มีคนอยากเห็นผมเนี่ยเล่นแชงในยุคนี้นะ ก็คือแบบ โอเคครับ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่อยากจะเล่นแชงสักเท่าไหร่ เพราะว่า อยู่ยากครับแชง เนี่ยตายไปก่อนแชงอ่ะ <laughs> ศพที่ห้า <laughs> เป็นเครื่องสังเวยศพที่ห้าให้กับเราเลยครับ โอเค มีแชงอีกตัว skill สองไป แหน่หลบได้ครับ เชิงเขาดีตัวนี้ ตัวนี้เชิงหนา <laughs> เชิงหนาเคาน์เตอร์ว่าวไปทีนึงฮะ หนึ่งไปดี หนึ่งไปดี skill หนึ่งไปดี ไม่ให้โรเจอร์หรอก โรเจอร์ไม่ได้แดกแชงเนี่ย เสร็จผมนะแชงอ่ะ <laughs> โอเคครับ แก้มือจากตาที่แล้วนะฮะ แมตช์นี้ได้ เอ็ม วี พี นะครับผม ค่าไปหกเท่ากันนะฮะ เท่ากับแมตช์เมื่อกี้ โอเคครับ แมตช์ที่สามนะครับ เป็นแมตช์ของด่าน ชาบันดี้ยามเย็นนะครับ หมู่เกาะชาบันดี้ยามเย็น นะครับ ฝั่งเรามีโรเจอร์นะฮะ แต่อีกฝั่งเนี่ยมีโซโล เดโรซาโซโลใส่สูทเหมือนเราสองตัวเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเชิงกันนะครับว่าโซโลของพี่พงษ์เนี่ยกับโซโลอีกฝั่งเนี่ยใครหนาวกว่ากันนะครับ <laughs> อ่าอ่าย้ำไว้ก่อนนะครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยครับ ไอ ดี นี้ไม่ใช่ ไอ ดี ของผมนะครับผมเป็น ไอ ดี ของพี่พงษ์นะฮะผมยืมมาอัดคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ ไอ ดี ผมตอนนี้ยังไม่มีนะ เพราะว่าผมยังไม่ได้กลับไปเล่นแบบเต็มตัวนะฮะก็เลยยังไม่ได้ไปซื้อ ไอ ดี นะครับผมคิดอยู่เหมือนกันนะครับว่าอยากจะทำแบบเป็น ปั้น ไอ ดี ตั้งแต่แรกเลยนะฮะอยากจะทำคลิปสอนแบบมือใหม่ด้วยนะฮะ skill สองไปก่อน เดี๋ยวไว้ว่างๆเดี๋ยวจะทำแล้วกันครับอันนี้ก็แค่คิดไว้ก่อน หลบไม่ทันเมื่อกี้พลาด มองไม่เห็นนะตัวมันเตี้ยแล้วโอเด้งมันบังโซโลอีกฝั่ง เมื่อกี้ก็เลยกดหลบไม่ทันนะฮะพลาดไป วัดกันหน่อย เอาดีสองทีนอนนะครับหนึ่งหนึ่งนอนเลยอ่ะ <laughs> มาทำไมอ่ะมาทำไมโอเด้ง โอ้โหโอ้โหแรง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  <laughs> แรงแรงแรงแป๊บเดียวเลือดหายเลยว่ะโอเด้งแม่ง สุดจัด ว้าวสิอ่าว้าวแบบนี้ก็เสร็จ ไม่ไม่ โดนดิโดนดิ โอเครอเฮ้ยโดนใบ้ว่ะ ต้องถอยก่อนละไม่งั้นตายนะ เราโจมตีไม่ได้โดนใบ้นะครับ ใบ้ skill อืมดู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 เชิงก่อนฮะดูเชิงก่อนจังหวะนี้ เอ่อ โอเคดันดันเลยแล้วกัน มีเพื่อนเรา ลูฟี่โอเคช่วยหน่อย ไม่โดนแฮะ แมตช์นี้ ตีว่าวตีลมบ่อยนะผมอะ <laughs> ห้าธงว่ะแต่ว่ารู้สึกว่าจะไม่ได้นะเพราะว่ามี ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไปดึงธงข้างบนละ ดัก ดักครับดัก อะไรอะทำไมเดินแบบนั้นนะแหลกเหรอชิบหายพลาดครับ แหลก โอ้โหโดนโซโลแปดห้าตีตายนี่แบบ เสียหน้าเลยครับคือแหลกอะเมื่อกี้มันแหลกไง เห็นกันใช่ไหมฮะว่าแบบอีกฝั่งเนี่ยมัน <laughs> มันเดินอยู่กับที่อ่ะเออผมไม่รู้ดิ แม่งแหลกเล่นทีเผลอนี่ว่ะ ช่างมันฮะแก้มือได้ตอนนี้ธงเรายังนำอยู่นะฮะไม่ต้องรีบร้อน skill สองไปไม่โดน โดนยากว่ะนามินามิขอละกันนะ ขอละกันนะนามิตัวเนี้ย ลงมาอีกแล้วเหรอเฮ้ยนามิมีกี่ตัวกันแน่เนี่ย เมื่อกี้ก็นามิไปตัวหนึ่งนะ นอนไปดี อ่าโซโลต้องต้องเน้นคีนะครับเดี๋ยวจะมีเซตเหรียญอีกเซตหนึ่งนะครับเป็นเซตเหรียญของคีนะครับก็คือ ก็คือเซตเหรียญของไอ้นี่ฮะอ่า ซี พี ไนน์ เออ ซี พี ไนน์ ไอ้ตัว อ่าหมาป่านะครับกับรุจิ นะฮะแล้วก็อีกเหรียญนี่จะไม่ใช่เหรียญของ ซี พี ไนน์ นะอีกเหรียญจะเป็นเหรียญของชิริวแห่งสายฝนนะฮะเพื่อที่จะเน้นคีนะครับคีและรีวิวอ่ารี cooldown skill หนึ่งไวนะครับ ถ้าเรายิ่งติดตีติดคลิกอ่าติด <laughs> ตีติดคีมากเท่าไหร่นะฮะก็จะ รี cooldown skill หนึ่งได้ไวเท่านั้นนะครับ ซึ่งเซตเหรียญเซตนี้ก็ เป็นเซตเหรียญที่เล่นสนุกมากครับ แมตช์ที่สี่นะฮะเป็นแมตช์ของด่านของเกาะเงือกนะครับกับเซตเหรียญคินะฮะผมจะเรียกเป็นเซตเหรียญคิแล้วกัน นะครับกับ คลิปนี้มีสองเซตเหรียญนะฮะ เน้นย้ำอีกครั้งก็คือ เซตเหรียญของลูฟี่เดโรซ่านะครับซึ่งจะเน้นทางด้านของ Attack เพิ่มพลังโจมตีแบบหนักหน่วงนะครับกับเซตเหรียญที่สองก็คือเซตเหรียญของรุจิ แล้วก็ หมาป่านะครับแล้วก็จะเป็นของชิริวของชิริวด้านสายฝนนะฮะ ก็คือเซตนี้จะเป็นเซตเหรียญเน้น critical นะฮะ ก็คือถ้าเราตีติด critical เนี่ย เราจะรี cooldown skill หนึ่งได้ไวนะครับ เป็นอะไรที่ชอบนะฮะ มันดีนะครับเซตเหรียญเซตนี้ skill สองไปก่อนนะครับ ไม่โดนนะครับ นามิ ไวจัดตัวนี้ตัวพิ้วเลย โอเค skill หนึ่งไป ไม่โดนอีกแล้ว พิ้วเนี่ย โอ้โห แล้วแบบ ดึงธงจากเราได้ง่ายๆเลย พิ้วจัด พิ้วจัด ปล่อยไปแล้วกันครับ ผมจะไม่ไล่นะ เพราะว่าเพื่อนมีเพื่อนอยู่ธงบ้านอยู่สองคนนะครับ น่าจะกันกันได้แหละ เดี๋ยวผมจะไปกันธงกลางเลยแล้วกันนะครับ หนวดดำกับแช้งเหรอ คู่หู โดนไปดิ โอเค หนวดดำจะตายละ skill สองไปครับ ไม่โดนอ่ะ แม่ง พลาดพลาดพลาด เฮ้ย ทำไมเพื่อนไม่ดูธงบนอ่ะ ไอ้บ้าเอ้ย ต้องให้ถึงมือเราตลอด ต้องให้ถึงมือเราตลอด โอเค หนึ่งหนึ่งสองสามนะครับ รู้จักหรือเปล่า step การตีนะครับ หนึ่งหนึ่งสองสามนะฮะ จำเอาไว้นะครับ รอครับ รอดัก skill หนึ่ง ไม่โดนว่ะ ช้าไป ช้าไป ไม่เป็นไรฮะ เปิดฮาคีแล้วก็เสร็จดีครับ อ้าว ว้าว ว้าว โดนไปดี สองหมื่นหก ไคโด โดนไปดี นอนไปก่อนนะไคโด ลายต่อไปคือเจ้าแล้วแหละ ลูฟี่สแน็คแมน ตายซะ โอเค หลอกให้มันกดหลบโดยการตีหนึ่งครั้งนะครับ พออีกฝ่ายกดหลบปุ๊บก็นั่นแหละ ใช้ skill นะฮะ ต้องดูเชิงครับ เชิงตัวนี้แบบ เอ่อ ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะตัวนี้ เพราะว่าการล็อกเป้าเนี่ยมันล็อกได้อัตโนมัตินะครับผม ล็อก auto เลย คือแบบ อ่า โจมตีโอกาสที่จะว่าวอ่ะยากนะครับ ถ้าไม่โจมตี skill สองเนี่ย คือแบบโอกาสว่าวน้อยนะฮะ โอเค รุจิพุ่งมา แล้วก็พุ่งใส่ฮะ รุจิพุ่งมาแล้วก็พุ่งใส่ แล้วก็ตีแชงต่อเลยฮะ ต่อเนื่องครับ เคาน์เตอร์เบ้าก็เสร็จฮะ หนึ่ง สอง สาม นะครับ skill หนึ่ง อื้อหือ เห็นไหมฮะ ใส่เซตเหรียญเซตนี้นะครับ เปรียบเทียบกับ อ่า ต้นเกมนะฮะ สอง สองแมตช์แรกนะครับ เห็น เห็นผลได้ต่างชัดเลยนะครับว่าเซตเหรียญเนี้ยมันรี skill cooldown หนึ่งได้ไวขึ้นนะครับ ไวกว่าเซตเหรียญเซตที่หนึ่งนะฮะ ที่ผมใส่ไปนะฮะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะมันแบบต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะครับ ตีธรรมดาปุ๊บเนี่ยเห็นไหมเปิด เปิด อ่า เปิด skill หนึ่ง เปิดฮาคีไปปุ๊บ ก็ตีปั๊บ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 รี skill cooldown อ่าหนึ่งอีกแล้วนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะฮะ ไว้เจอคลิปใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย